สมมติว่าตอนนี้น้องวาวขับรถมาหยุดตรงในซองของเราเรียบร้อยแล้วนะ
ค่ะ
และเราจะต้องจอดรถด้วยการใช้เกียร์ P นะ เบรกมือเนี่ยไม่ต้องดึง เพราะถ้าเราเข้าเกียร์ P ปุ๊บ เบรกมือไฟฟ้าจะทำงานให้เราเองโดยอัตโนมัติเลย โอเคเหยียบเบรกครับ เข้าเกียร์ P
เหยียบเบรกค่ะ
กดปุ่มนะเข้าเกียร์ P อ่าสังเกตตัวนี้ สีแดงติดนี่
โอเค แต่ถ้าเราดึงแต่ถ้าเราดึงก่อนแล้วค่อยไป
เบรกมือไฟฟ้า
P ก็ไม่ผิดใช่ไหมคะ
ก็ไม่ผิด ก็ไม่ผิด แต่เพียงแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องดึง เนื่องจากเข้าเกียร์ P แล้ว เบรกมือไฟฟ้าจะทำงานเองเลย โอเคนะคราวนี้สมมุติว่าเราจอดในช่องเรียบร้อยแล้ว ปิดแอร์ก่อนนะครับ แล้วก็ดับเครื่องยนต์ อ่า ดับเครื่องยนต์ กดเลย โอเค แล้วก็ลงจากรถได้นะครับ ถ้ารถเราไม่ซ้อนคันเขานะ แต่ถ้าเราจำเป็นต้องจอดซ้อนคันเขานะครับ จอดซ้อนคันเขานะ เราจะต้องเข้าเกียร์
N
N แล้วก็ต้องลดเบรกมือลงด้วย
เบรกมือก็คือต้องไม่ขึ้นปุ่มสีสี
เมื่อกี้ถูก เมื่อกี้เนี้ยไฟสีแดงขึ้น ถึงแม้ว่าเราจะเลื่อนจากเกียร์ P มาเป็นเกียร์ N แล้วนะ เขาก็เข็นไม่ได้ เพราะเบรกมือไฟฟ้าทำงานแล้ว ตอนที่เราเข้าเกียร์ P นะครับ บางคนไม่รู้ตรงนี้นะครับ ผลปรากฏว่าเข้าเกียร์ N แล้วนึกว่าเบรกมือปลดล็อกให้ ไม่ล็อก คนอื่นก็เข็นไม่ได้ เพราะฉะนั้น เอาใหม่ สตาร์ทรถใหม่
เหยียบเบรก
อ่า แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทรถ อ่ะ เปิดแอร์ก่อนจะได้ไม่ร้อน ถูก อ่ะ สมมติเราเข้าเกียร์ P ใช่ไหม ตอนนี้เราซ้อนคันเขาอยู่นะ ต้องปลดเบรกมือทิ้งเลย ไม่ใช่ ต้องกดลง
กดลง
อันนี้เบรกมือไม่ทำงานแล้วนะครับ ปิดแอร์ได้
ปิดแอร์ได้
ปิดแอร์เลย
ออฟ
ดับเครื่องยนต์
ดับเครื่องยนต์
ใช่ ปึ๊บ แล้วก็ ตอนนี้ใช้มือซ้ายกดปุ่มที่หัวเกียร์ ไม่สามารถเลื่อนมาเป็นเกียร์ N ได้ เราจึงต้องใช้กุญแจที่อยู่ในชุดรีโมทนะโอเค เคยปลดเอาไหมเอ่ยเอาดึงดึงดึงเอาดึงออกมา
ไม่เคยเลยค่ะ
ดึงออกมาทั้งชุดเลยนะ ดึงออกมา ดึงให้หมดก่อน ดึงออกมาให้หมดก่อน อ่า แล้วก็สลักตัวนี้ สลักอ่าใช่ครับ ใช้นิ้วโป้ง ถูกต้อง เมื่อกี้ต้องใช้นิ้วโป้งเนี่ย เลื่อนสลักออกมาอีกด้านหนึ่งนะ พอเลื่อนปุ๊บ แล้วก็มืออีกด้านหนึ่ง เราก็หยิบกุญแจออกมา ตอนนี้กุญแจหยิบแล้วใช่ไหม
หยิบแล้วค่ะ
โอเคเอาอันนี้วางข้างในนี้ก่อน แล้วก็มือขวาจับลูกกุญแจ เสียบเข้าไปในช่องนี้ ช่วงนี้ไหมอ่าเสียบเข้าไปเสียบแล้วกดนะโอเคแล้วก็มือซ้ายมือซ้ายจับที่หัวเกียร์โอเคแล้วกดปุ่มเลื่อนหัวเกียร์จากเกียร์ P มาเป็นเกียร์ N สอง สองล็อกนะ ล็อกที่หนึ่งเป็น R ล็อกที่สองเป็น N นะแต่ถ้าลงมาสามล็อกจะเป็นเกียร์ D เขาก็เข็นไม่ได้เพราะนั้นต้องระวังตรงนี้นะครับอ่ะ
หนูต้องเหยียบเบรกก่อนไหม
อ่ะเหยียบเบรกไว้ดีครับอ่าแล้วก็เลื่อนหัวเกียร์มากดปุ่มหน้าเลื่อนมาล็อกที่หนึ่งคือ R เบาๆหนึ่งคือ R อีกล็อกหนึ่งคือ N
N
ถูกพอดันไปสองล็อกแล้วนะทำไงครับอ่ามือขวาดึงลูกกุญแจออกมาโอเคมือซ้ายก็ออกมาจากที่หัวเกียร์เลยถูกต้อง
ค่ะ อืม
สรุปว่าถ้าเราจอดรถซ้อนคันต้องเปลี่ยนจาก P มาเป็นเกียร์
N
แล้วก็เบรกมือเนี่ยเราต้องลดลงก่อนนะถ้าเป็นเบรกมือไฟฟ้าทำงานตอนแรกต้องลดลงก่อน
ลดลงคือกด
กดก็คือใช่กดลงก็คือปลดเบรกมือไฟฟ้าลงและอีกอันหนึ่งก็คือต้องตั้งล้อให้ตรงนะครับเราจะรู้ได้ไงล้อตรงไม่ตรงเราต้องดูจากพวงมาลัยอย่างอย่างเงี้ย
กดลง อย่างนี้คือตรง
ตั้งพวงมาลัยตรงแต่แต่อีกนิดนึงการตั้งพวงมาลัยนะตรงนะบางครั้งล้อก็ไม่ตรงก็ได้อยู่ที่ตอนที่เราขับมาเมื่อกี้ว่าเราขับมารถตรงเปล่าถ้าขับมารถตรงพวงมาลัยแบบนี้และขับมารถตรงนั่นแสดงว่าล้อตรงนะครับก็คือสรุปว่าถ้าจะจอดรถซ้อนคันต้องปลดจากเกียร์ P มาเป็นเกียร์
เกียร์ N
N แล้วก็เบรกมือต้องลดลงด้วย
ไม่ต้องลดลง ก็คือลดลงคือไม่ไม่ต้องใส่เบรกมือ
ถูกอย่าใส่เบรกมือถ้าเราเข้าเกียร์ P แล้วเบรกมือไฟฟ้าทำงานปุ๊บเราก็ต้องกดลงไป
กดลงไป
ไม่ให้เบรกมือไฟฟ้าทำงานเพราะถ้าเบรกมือไฟฟ้าทำงานตอนนั้นน่ะก็จะยึดล้อหลังเราไว้แล้วถึงแม้ว่าเราจะมาเข้าเกียร์ N นะเบรกมือไฟฟ้าทำงานอยู่ก่อนหน้านั้นเขาก็เข็นไม่ได้เราต้องลดเบรกมือไฟฟ้าลง
ถ้าถ้าหนูจอดเข้าซองปกติ
ไม่ไม่ต้องไม่เป็นไรเพราะถือว่าเราไม่ขวางใคร
ก็คือก็ไปที่ P แล้วก็เบรกมือ
P จบเลย ไม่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 
มันเดินมันขึ้นเองอยู่แล้ว
ถูกต้อง
แต่ถ้าหนูดึงเบรกมือก่อนแล้วค่อยไป P ก็ไม่ผิด
ไม่ผิดถูก
โอเค